อ่า นี่เป็น Seiko Corona นะฮะครับผม รุ่นนี้รุ่นยอดนิยม ครับ ตัวเรือนสีครีมนะ มีร่องรอยบ้างครับผม งานเก่าลึกๆครับ เดินดีครับ ปลุกดัง สี่เข็มนะฮะ ข้างล่างนี้คือเข็มวินาทีครับ เดินอยู่ ครับ หน้าปัดจะออกครีมแล้วก็มีขอบดำ ครับ ตัดกันให้เห็นเลขเด่นชัด ครับผม สี่เข็ม ครับข้างหลังครบๆนะฮะ ปุ่มครบครับ เดิมๆ ครับ ล้างเครื่องเรียบร้อยแล้วฮะครับ พร้อมใช้งาน ครับ ปุ่มครบหมดครับ ตัวเรือนก็มี ร่องรอยบ้าง เป็นถลอกสีถลอกนะ แต่เดิมๆของเขานะฮะ ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆครับ ครบถ้วนครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงปลุกกัน ตอนนี้เดินอยู่นะฮะ ครับ แล้วก็จะหยุดก็ปุ่มนี้ปุ่มหยุด เดิมๆนะสวยงาม ครับ Seiko Corona ครับผมสี่เข็ม